คนบนดอยหรือบนพื้นที่สูงที่เป็นภูเขาเนี่ยความจริงเป็นต้นน้ำของประเทศเราชาวบ้านทำหน้าที่2เรื่องคือ1ต้องใช้น้ำเพื่อการดำรงชีวิตเพื่อการประกอบอาชีพส่วนที่2นี่ก็ต้องดูแหล่งน้ำสำหรับคนพื้นที่ราบที่ต้องใช้น้ำก็เลยสำคัญแล้วก็ใช้อย่างคุ้มค่าอันนี้เวลาอยู่บนพื้นที่สูงมากๆบางครั้งอยู่ต้นน้ำแต่ว่าอยู่สูงกว่าน้ำการเกษตรก็จำเป็นต้องใช้น้ำ
ในช่วงเริ่มแรกที่ทางสวสเข้ามาทำงานในพื้นที่บ้าน Huay Pao นะครับเราก็มาแก้ปัญหาในเรื่องของปัญหาการใช้สารเคมีในการผลิตพืชหลังนาของเกษตรกรนะครับในช่วงเข้ามาแรกๆเราก็นำองค์ความรู้ของโครงการหลวงนำเรื่องมาตรฐานการปลูกพืชมาตรฐาน GAP รวมถึงการใช้สารชีวพันธุ์ต่างๆนะมาช่วยปรับลดในเรื่องของการใช้สารเคมีของเกษตรกรลงนะครับรวมถึงมีการส่งเสริมการปลูกพืชชนิดใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการขยับจากการผลิตพืชในนามาเป็นการผลิตพืชในพื้นที่ดอนหรือเป็นพื้นที่สูงครับเป็นกลุ่มไม้ผลนะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นตัวหนึ่งที่เริ่มมีผลผลิตและให้รายได้ให้กับเกษตรกร ซึ่งเราก็ต้องช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของแหล่งน้ำที่จะมาต่อยอดในเรื่องของการผลิตไม้ผลที่นี่ให้ได้คุณภาพมากยิ่งขึ้นครับก็หลังจากที่เรามาส่งเสริมในพื้นที่ดอนหรือพื้นที่สูงแล้วเนี่ยผลผลิตมะม่วงเนี่ยเริ่มออกดอกออกผลแล้วเนี่ยมันก็มีปัญหาคือผลผลิตเราไม่ได้คุณภาพเนื่องจากเราไม่มีน้ำมาช่วยในเรื่องของการปรับปรุงดูแลบำรุงในช่วงแรกนะครับก็เป็นที่มาว่าเราก็คุยกับชุมชนว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำของเกษตรกรยังไงโดยการเอาแผนที่ดินรายแปลงเนี่ยมากางร่วมกับชุมชนร่วมกันมาวิเคราะห์มาชี้จุดว่าเราสามารถที่จะจัดหาแหล่งน้ำจากตรงไหนได้นะเพื่อที่จะมาต่อยอดในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการปลูกไม้ผลบนดอยให้ได้นะครับหลังจากที่เราใช้ข้อมูลแผนที่วิเคราะห์ว่าเราสามารถจะเอาน้ำจากตรงไหนได้เนี่ยเราก็เข้าไปสำรวจในพื้นที่จริงนะครับก็ลองดูศักยภาพของลำน้ำว่าลำห้วยไหนที่มีปริมาณน้ำมากถ้าลำห้วยไหนที่เราต้องใช้ต้นทุนหรือว่าใช้วิธีการเฉพาะทางแล้วก็ต้องขอให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำโดยตรงไม่ว่าจะเป็นกรมชลประทานหรือกรมทรัพยากรน้ำเข้ามาช่วยในเรื่องของการสนับสนุนการจัดทำระบบให้นะครับแต่ในส่วนของลำห้วยที่ไม่ได้ไกลจากพื้นที่ทำกินมากที่เกษตรกรสามารถทำเองได้โดยที่เราก็ใช้วิธีการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ให้นะครับแล้วก็ให้ชุมชนหรือว่าให้ชาวบ้านเนี่ยเป็นแรงงานในเรื่องของการต่อหรือว่าการทำระบบเองนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็ในส่วนของที่เกษตรกรต่อเข้ามาใช้ในพื้นที่เนี่ยเราสามารถจัดทำบ่อที่เป็นลักษณะของบ่อเก็บน้ำในลักษณะนี้อยู่ทั้งหมด 11 บ่อนะครับซึ่งก็สามารถเก็บกักน้ำได้ประมาณ 7,400 กว่าลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งเป็นส่วนที่เกษตรกรเราต้องมาวางแผนหรือว่าออกแบบวิธีการใช้น้ำที่เราจัดหามาได้เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะให้เกิดความคุ้มค่านะครับก็จะมีในส่วนของเกษตรกรที่ต่อยอดการนำน้ำของเราเนี่ยไปใช้ในระบบของการปลูกพืชในโรงเรือนนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ตามเข้าไปดูในเรื่องของการนำน้ำไปใช้ ประโยชน์ต่อเรื่องของการผลิตพืชในโรงเรือนครับ
แม่ก็เนี่ยไห่เนี่ยสวนนะเจ้าเป็นจะเป็นสวนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นสวนงาดำเป็นข้าวโพดหวานถั่วดำถั่วแดงอะไรอย่างมันเนี่ยเจ้า พอดีว่า การจัดการมันก็เยอะนะเจ้าเนาะเวลาเอา รถมาไถพวนหน้าดินมันก็ ไหลลงไปต้ห้วยเพราะพื้นที่ของเรามันเป็นตีดอยกำนันก็พอดีตั้งเจ้าหน้าที่สวพสเข้ามาช่วยแนะนำจะมีทำขั้นบันไดก่อนแล้วก็ปลูกแฝกแล้วกำนันก็จะมีไม้ผลจากมะม่วงกำนันอาจารย์เขาก็หาพืชผลผลิตตีคิดว่าจะทำเงินให้เกษตรกรเพิ่มขึ้นอย่างกับเจ้าก็เลยแนะนำเมลอน พื้นที่นี่ไฟฟ้าก็เข้าไปถึงน้ำก็บ่มีเป็นอันพื้นที่แบบน้ำห้วยมีน้ำไหลผ่านนะเจ้าก็เลยขุดบ่อน้ำตื้นแล้วก็อาจารย์ก็แนะนำพลังงานแสงอาทิตย์เจ้าป้าซื้ออันปั๊มมาใส่ขึ้นไปไว้บ่อพักน้ำเจ้าที่มาใจกับโรงเรือนเมลอน
พื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะมีปัญหาเรื่อง การขาดแคลนน้ำนะครับในแต่ละช่วงฤดูกาลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพื้นที่นี้ก็มีความลาดชันสูงแล้วก็ที่เราเจอปัญหาเลยก็คือไม่มีไฟฟ้าดังนั้นในการออกแบบระบบของเราเนี่ยครับก็จะคำนึงถึงตัวเกษตรกรที่ใช้เลยผมจะเน้นหลักๆเลยก็คือถูกง่ายทนทานสามารถใช้ได้จริงครับเกษตรกรก็สามารถออกแบบได้ชาวบ้านนะครับจะนำน้ำที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยครับไปออกแบบในการปลูกพืชต่างๆแต่ในการปลูกเทคโนโลยีของเราที่เราใช้นะครับก็คือการให้ปุ๋ยการให้น้ำต้องมีการให้น้ำที่ตรงจุดตรงแม่นยำกับความต้องการของพืชนะครับเราก็เลยได้ออกแบบระบบเพื่อที่จะรองรับให้ง่ายกับเกษตรกรแล้วระบบตัวนี้นะครับเราทำการออกแบบโดยการนำน้ำจากที่ต่ำนะครับไปเก็บในพื้นที่สูงแล้วก็เราใช้หลักการ gravity ไหลลงกลับมาเพื่อในปล่อยในแปลงซึ่งการออกแบบระบบตรงนี้เราจะได้มีตัวที่นำไปผสมปุ๋ยแล้วก็ไปออกแบบระบบให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถเปิดวาล์วอะไรได้ง่ายโดยเราจะใช้เป็นพวก timer แบบใช้โซลาร์เซลล์ในการควบคุมนะครับชาวบ้านก็ไม่ต้องมาเสียเวลาในการมาเปิดปิดน้ำเราก็เลยออกแบบในการเก็บบ่อน้ำตรงนี้ที่เราเก็บก็คืออยู่ประมาณ100คิวครับในการใช้ตลอด4เดือนที่มีปัญหาเรื่องภัยแล้งนะครับก็เลยชาวบ้านก็ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องเดือดร้อนเรื่องการใช้น้ำแล้วเขาก็สามารถมีรายได้ทั้งปีนี่ก็จะเป็นระบบน้ำตัวจัดการนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆจะเป็นหัวใจ ของระบบน้ำนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว timer นี้ก็จะจ่ายไฟใน220นะครับตัวนี้จะเป็นหม้อแปลง step down ในระบบ timer นะครับก็จะสั่งงานให้กับตัว solenoid valve ในการเปิดปิดน้ำนะครับตัว solenoid valve ที่เราใช้นะครับก็จะใช้24ไฟกระแสไฟ24โวลต์นะครับเพื่อที่จะให้ปลอดภัยกับผู้ใช้นะครับนี่ครับก็จะเป็นกระแสไฟ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็นปั๊มน้ำซึ่งตัวเนี้ยเราจะออกแบบให้เกษตรกรเลยนะครับ ว่าเราก็สามารถปล่อยปุ๋ย ปล่อยน้ำหรือว่าปล่อยยาไปในระบบได้เลยนะครับ ในการออกแบบระบบน้ำนะครับ เกษตรกรก็ควรที่จะทราบว่าต้นพืชแต่ละชนิดนะครับ ต้องการน้ำอยู่ที่เท่าไหร่ ดังนั้นเราก็เลยได้ทำการวิจัยต่อยอดก็คือโดยการใช้ระบบเซ็นเซอร์ในการให้น้ำกับพืชนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูกับอีกทีมที่วิจัยนะครับ
โดยเทคโนโลยีที่เรานำมาใช้นะครับเป็นเทคโนโลยีที่สามารถควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมแสง ควบคุมน้ำในโรงเรือนได้นะครับ โดยในพืชแต่ละชนิดต้องการสภาพอากาศที่แตกต่างกัน จึงต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาจับเพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตของพืชที่ดีที่สุดนะครับ โดยเทคโนโลยีที่นำมาใช้ก็จะเป็นเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ตรวจวัดความชื้นในดิน ตรวจวัดอุณหภูมิในโรงเรือน แล้วก็เซ็นเซอร์ตรวจวัดปริมาณน้ำที่ให้โรงเรือน ซึ่งในการศึกษาและวิจัยครับเราได้ใช้ข้อมูลสภาพภูมิอากาศที่ได้จากสถานีตรวจอากาศเปรียบเทียบกับตัวโรงเรือน โดยกระบวนการทำงานของโรงเรือนเราใช้หลักการเบื้องต้นของการเกษตรกลวิธาน เพื่อที่จะบังคับสภาพอุณหภูมิ ความชื้นในดิน แล้วก็ความชื้นในอากาศรวมกระทั่งถึงปริมาณน้ำโดยผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งปัจจุบันแอปพลิเคชันสามารถตั้งค่าอุณหภูมิที่สูงที่สุด เพื่อที่จะบังคับให้พัดลมทำงานได้ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ความชื้นในดิน เมื่อดินแห้งก็สั่งให้ตัวเซ็นเซอร์ปลดปล่อยน้ำทำงานได้นะครับ รวมทั้งในส่วนของพืชที่มีความต้องการแสงมากหรือน้อย เราใช้กลไกในการดึงสแลนเพื่อที่จะเปิดปิดโดยวัดค่าจากเซ็นเซอร์ วัดแสงในโรงเรือน นอกจากการทำงานแบบอัตโนมัติแล้วครับ เราสามารถปรับการควบคุมโดยใช้การควบคุมด้วยแบบ manual นะครับ เพื่อที่การปรับแก้หน้างานมีความสะดวก และก็รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ
ปัจจุบัน เกษตรกรบ้าน Huay Pao อำเภอเชียงดาว จังหวัด Chiang Mai ไม่มีปัญหาเรื่องของระบบการใช้น้ำอีกต่อไป เนื่องจากสวพส ได้เข้ามาสนับสนุนในเรื่องเทคโนโลยีการใช้น้ำต้นทุนอย่างต่ำ เกษตรกรที่บ้าน Huay Pao ถือเป็น smart farmer ที่ไม่จำเป็นต้องมีการใช้เครื่องมือแพงๆ หรือเทคโนโลยีที่ยุ่งยากซับซ้อนอะไรมาก แต่ชาวบ้านสามารถเรียนรู้และรับปฏิบัติได้จริง ที่มีข้อมูลที่ถูกต้อง แม่นยำ ทำให้เกษตรกรประหยัดได้ทั้งเวลาและแรงงาน รวมทั้งทำให้มีการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดได้อย่างคุ้มค่า